ฉันยังจำเช้าวันนั้นได้ดี แสงอ่อนของพระอาทิตย์ยามเช้ากระทบผืนนา ไอเย็นลอยขึ้นจากผืนดิน และกลิ่นหอมของดอกไม้ที่ป้าศรีปลูก แทรกอยู่ตามร่องน้ำทำให้หัวใจรู้สึกสงบ ทันทีที่เดินเข้าไปในสวนเล็กๆของป้าศรี เสียงจิ้งหรีดเบาๆ ประสานกับเสียงผู้คนที่คุยกันอยู่ใกล้เคียง เป็นบรรยากาศที่ให้ความรู้สึกอบอุ่น เหมือนกำลังยืนอยู่ในบ้านของคนที่เคยรู้จักมาชั่วชีวิต บทความนี้เป็นบทความลำดับที่ 6 จาก 10 บทความในชุดเกษตรชาวบ้านเงินล้าน โดยมุมมองของตอนนี้จะเน้นที่การเพิ่มมูลค่าเชิงสร้างสรรค์จากพืชดั้งเดิม พร้อมทั้งการร่วมมือระดับชุมชน และทักษะทางการตลาดที่ทำให้รายได้กระโดดขึ้นเป็นหลักล้าน กรณีศึกษาที่ฉันเล่าให้ฟัง คือป้าศรีหญิงชาวบ้านวัย 60 ต้นๆ ที่เริ่มจากการปลูกผักและข้าวเลี้ยงครอบครัว แต่เปลี่ยนโฉมฟาร์มเล็กๆ ให้เป็นแหล่งรายได้ที่มั่นคง ป้าศรีเล่าให้ฉันฟังด้วยน้ำเสียงเรียบๆว่า จุดเปลี่ยนเกิดขึ้นเมื่อลูกหลานกลับมาบ้าน และเสนอให้ทดลองปลูกดอกไม้กินได้บางชนิด เช่น ดอกอัญชัน ดอกเก๊กฮวย และดอกดาวเรือง ซึ่งในชุมชนมีภูมิปัญญาในการใช้ดอกไม้เหล่านี้ทำเครื่องดื่ม และยาสมุนไพรเล็กๆ อยู่แล้ว แต่ไม่เคยคิดเชิงธุรกิจจริงจัง วันแรกที่ปลูกยังเป็นแค่ของใช้ในครัวเรือน แต่เมื่อทดลองทำชาชง บรรจุขวดส่งขายในตลาดนัดใกล้บ้าน กระแสตอบรับกลับดีเกินคาด ฉันไม่ได้ตั้งใจจะทำธุรกิจใหญ่โตหรอก แต่เห็นคนชอบก็อยากให้คนในชุมชนได้ลองทำ ป้าศรีพูดพร้อมยิ้ม แววตาอบอุ่นและมั่นใจ การเริ่มต้นของเธอเป็นตัวอย่างที่ดีของการนำภูมิปัญญาท้องถิ่นมาปรับใช้ให้เข้ากับความต้องการของตลาดสมัยใหม่ สิ่งที่ป้าศรีทำแตกต่างจากเกษตรกรรายอื่น คือการคิดเรื่องมูลค่าเพิ่มมากขึ้น เธอไม่ได้ขายดอกไม้สดเพียงอย่างเดียว แต่ทำเป็นผลิตภัณฑ์หลากหลาย ทั้งชางานฝีมือแห้งสำหรับบรรจุขาย ชาแช่เย็นพร้อมดื่ม บรรจุในขวดที่สวยงาม ตลอดจนคอร์สสั้นๆ ให้ผู้ที่สนใจมาลองทำเครื่องดื่มจากดอกไม้ พร้อมการพาเดินทัวร์สวนเล็กๆของเธอ เทคนิคเหล่านี้ทำให้ลูกค้ากลุ่มท้องถิ่นและนักท่องเที่ยวเข้ามาอย่างสม่ำเสมอ ตอนแรกฉันก็กลัวนะ กลัวว่าจะทำไม่เป็น แต่ลูกหลานคอยช่วยเรื่องบรรจุและถ่ายรูปลงโซเชียลมีเดีย พอคนเห็น คนก็เริ่มถามซื้อ ป้าศรีพูดลมหายใจยาว พร้อมเสียงหัวเราะนุ่ม การใช้โซเชียลเป็นช่องทางขายทำให้คำว่าชาวบ้านใกล้กับผู้บริโภคในเมืองมากขึ้น อย่างที่ป้าศรีไม่เคยคาดคิด อีกองค์ประกอบที่สำคัญคือการรวมกลุ่มในชุมชน บ้านโคกสุขมีคณะกรรมการเล็กๆ ที่ช่วยกันจัดการเรื่องการดูแลสวน การแปรรูป และการกระจายสินค้า ป้าศรีเป็นหนึ่งในสมาชิกคณะนี้ เมื่อมีการรวมแรงร่วมใจ ค่าใช้จ่ายในการผลิตลดลง และสามารถบริหารจัดการปริมาณสินค้าได้ดีขึ้น สมาชิกคนหนึ่งที่ทำหน้าที่ด้านบัญชี ช่วยให้เข้าใจต้นทุนและกำไรอย่างชัดเจน นี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้รายได้กระโดดขึ้น ในบ่ายวันหนึ่ง ฉันได้คุยกับน้องแหม่ม ผู้เป็นลูกสาวของป้าศรี น้องแหม่มเล่าว่า การจัดตั้งแบรนด์เล็กๆ ต้องใช้ความอุตสาหะมาก ตั้งแต่การออกแบบฉลากที่สื่อถึงวิถีชาวบ้าน ไปจนถึงการหาวิธีเล่าเรื่องให้ลูกค้าเข้าใจคุณค่าของผลิตภัณฑ์ น้องแหม่มพูดอย่างจริงจังว่า ลูกค้าเขาต้องการเรื่องราวมากกว่าสินค้า พอเขารู้ว่าดอกไม้นี้ปลูกด้วยวิธีไม่ใช้สารเคมี และทุกบาทที่เขาจ่ายช่วยชุมชน เขาก็ยินดีจ่ายเพิ่ม น้ำเสียงแข็งขัน ผสมความภาคภูมิใจทำให้ฉันรู้สึกถึงพลังของการเล่าเรื่องที่เชื่อมโยงผู้ผลิตกับผู้บริโภค แนวคิดการแปรรูปที่ป้าศรีใช้ไม่ได้หยุดแค่ชงดอกไม้เท่านั้น เธอยังทดลองทำสบู่สมุนไพร ดอกไม้แห้งสำหรับตกแต่ง และของขวัญชุดเล็กๆ ที่เหมาะสำหรับเป็นของฝาก ทุกครั้งที่ผลิตภัณฑ์ออกสู่ตลาด เธอและกลุ่มจะนั่งคุยกันเพื่อปรับปรุง ทั้งเรื่องรสชาติ รูปแบบบรรจุภัณฑ์ และการตั้งราคา กระบวนการนี้ช่วยให้สินค้าเติบโตอย่างยั่งยืน เงินล้านไม่ได้มาเพราะโชคช่วย แต่เกิดจากการจัดการเป็นระบบและใจรักในสิ่งที่ทำ ป้าศรีให้ความสำคัญกับการจดบันทึก ทุกเดือนจะมีการทบทวนรายรับรายจ่าย รวมถึงการวางแผนการปลูกตามฤดูกาลเพื่อให้มีวัตถุดิบเพียงพอ การเรียนรู้เรื่องการตลาดออนไลน์ กับการเจรจากับพ่อค้าคนกลาง เป็นทักษะใหม่ที่ช่วยให้กำไรเพิ่มขึ้น นอกจากนี้ยังมีการขอทุนเล็กๆ จากหน่วยงานท้องถิ่น เพื่อซื้ออุปกรณ์บรรจุภัณฑ์ที่ได้มาตรฐาน ฉันยังจำบทสนทนาหนึ่งที่ทำให้ฉันคิดตามด้วย เมื่อมีนักท่องเที่ยวกลุ่มหนึ่งมาที่สวน และถามป้าศรีด้วยความสนใจว่า ป้าปลูกแบบนี้นานไหมคะ ทำไมถึงดูเป็นระเบียบและสวยงามขนาดนี้ ป้าศรีตอบอย่างถ่อมตนว่า มันก็เป็นการทำเพื่อคนในบ้าน เช่นเดียวกับที่แม่เคยทำให้เรามาก่อน แต่ตอนนี้เราทำให้คนอื่นเห็นความงามของวิถีนี้ด้วย น้ำเสียงของเธอมีทั้งความภูมิใจและความอ่อนโยน คำตอบนี้ไม่เพียงแค่บอกเรื่องวิธีการปลูก แต่สะท้อนถึงคุณค่าที่เธอมอบให้กับชุมชนและผู้มาเยือน การเข้าถึงตลาดเป็นอีกความท้าทายหนึ่ง ช่วงแรกสินค้าไปได้จากตลาดนัดเล็กๆ และปากต่อปาก ต่อมาชุมชนเริ่มวางแผนเข้าร่วมงานแสดงสินค้าและหาตลาดในเมืองใหญ่ การมีโซเชียลมีเดียทำให้ลูกค้าจากต่างจังหวัดสั่งซื้อได้ การจัดส่งสินค้าแบบแพ็กเกจที่ดี และการรับประกันคุณภาพช่วยสร้างความเชื่อมั่น จนในปีที่ 3 รายได้รวมของกลุ่มเกษตรกรบ้านโคกสุข ทะลุหลักล้านบาท นี่ไม่ใช่เพียงตัวเลข แต่เป็นการพิสูจน์ว่าภูมิปัญญาชาวบ้านเมื่อได้รับการต่อยอดอย่างมีระบบ สามารถเปลี่ยนวิถีชีวิตได้อย่างยั่งยืน
เรื่องราวของป้าศรียังสอนให้เห็นการบริหารความเสี่ยง และการเตรียมตัวรับความเปลี่ยนแปลง เมื่อมีภัยแล้งหรือพายุ ฝ่ายจัดการของชุมชนจะมีแผนสำรอง เช่น การเก็บเมล็ดพันธุ์ การแปรรูปวัตถุดิบ เพื่อเลื่อนเวลาการขาย และการประกันกลุ่มเล็กๆ เพื่อช่วยลดผลกระทบทางการเงิน สิ่งเหล่านี้ทำให้ธุรกิจเกษตรมีความยืดหยุ่นมากขึ้น ในเชิงของแรงบันดาลใจ เรื่องของป้าศรีบอกเราว่า ความสำเร็จไม่ได้ขึ้นอยู่กับขนาดของแปลงสวน แต่ขึ้นอยู่กับการมองเห็นคุณค่า การต่อยอดภูมิปัญญา และการรวมพลังของชุมชน ความสำเร็จทางการเงินมาเมื่อผู้คนร่วมมือกัน และเมื่อมีการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เช่น การทำบัญชีง่ายๆ การตลาดดิจิทัล และการออกแบบผลิตภัณฑ์ สรุปแล้วเรื่องราวของป้าศรีและชุมชนบ้านโคกสุข สรุปเป็นบทเรียนที่ชัดเจนหลายข้อ ประการแรก ให้มองหาคุณค่าที่ซ่อนอยู่ในทรัพยากรเดิมของชุมชน แล้วต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์ลูกค้า ประการที่ 2 การรวมกลุ่มทำให้ต้นทุนลด และขยายโอกาสได้เร็วขึ้น ประการที่ 3 การเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ เช่นการตลาดและการบริหารการเงินสำคัญต่อการเติบโตในระยะยาว และประการที่ 4 ความยืดหยุ่นในการจัดการความเสี่ยง ช่วยให้ธุรกิจผ่านพ้นช่วงวิกฤตได้อย่างมั่นคง เมื่อเราได้รู้เรื่องนี้แล้ว ในตอนถัดไปเราจะไปสำรวจกรณีของเกษตรกรรุ่นใหม่ ที่ผสมผสานเทคโนโลยีสมาร์ทฟาร์มเข้ากับวิถีชาวบ้าน เพื่อดูว่าการใช้เทคโนโลยีช่วยเพิ่มผลผลิตและลดต้นทุนอย่างไร และสามารถนำมารวมเข้ากับแนวคิดชุมชน เพื่อสร้างรายได้ระดับล้านได้อย่างไร ไอเดียจากป้าศรีคือจุดเริ่มต้นที่ดี ที่จะนำเราไปสู่บทเรียนและแนวทางใหม่ๆ ในตอนต่อไป